เอาวะ เราจะต้องโดนใส่เสื้อแน่ๆเลยวะ
คน
โจย
อืม
ขา
<laughs> Discord เรา เราไม่ได้ยินเสียง
อ้าว
อ่า
ใครเลยแล้วเราก็ไม่ได้ยินเสียงตัวเองด้วย
อ้าว
อ่า
โอเคได้ยินแล้วได้ยินแล้วตอนนี้ได้ยินแล้ว
โอเคเมื่อกี้ไม่ได้ยินเพราะไม่มีใครพูดหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
<laughs>
เราพูดเราพูดอะชื่อมันก็ไม่ขึ้นด้วยนะ
อ๋อทุกคนคุณเบบี้บาวเป็นโหวตเลยค่ะโหวตโหวตโหวต
อืม รีบมากอะจ๊า
<laughs>
รีบมาก ไปยังได้เลยนะ
เออน่าจะมี7 คนนี่แหละมั้ง
อืม
โอเค
ครบแล้วไม่ดีอะไปได้
โอเคโอเค เอาว่าพี่กอฟเกมเริ่มแล้วว่า เกมเริ่มแล้วว่าเกมเริ่มแล้วว่าเอาว่า ไม่อยากเป็นตาแรก เอาล่ะครับท่านผู้ชม เติมน้ำมันเติมน้ำมัน เช็ค ขึ้นไหม quest ไม่ขึ้น คุณทีทียืนนานมาก quest ไม่ขึ้นทุกคน คุณทีทียืนนานมาก quest ไม่ขึ้นคุณทีที AFK ทุกคนคุณทีที AFK มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ้ายา โอ้ไม่อยากไปเลยอ่ะมันเป็นห้องที่เราจะต้องโดนใส่เสื้อแน่ๆเลยห้องแอดมินเนี่ยเฮ้ยไม่นะแล้วคุณสีขาวตามเรามาทำไม คุณเสือเพ่นวะ คุณเสือเพ่นก็ตามเรามาทำไมอย่ามาใส่เสื้อให้ฉันฉันไม่อยากใส่เสื้อน่ะ ไม่อยากโดนใส่เสื้อ ไม่อยากโดนใส่เสื้อ ทุกคนน้องไม่อยากโดนใส่เสื้ออุ้ยเขาแยกกันว่ะ เราไป ห้องข้างล่างก่อนแล้วกัน เจอตรงตู้กดน้ำอ่ะทุกคน
ตู้กดน้
ตู้กดน้ำ เห็นคนเดินลงไปคนนึงอ่ะแต่จำไม่ได้ว่าสีอะไรอ่ะเดินลงไปก่อนอ่ะ
คุณเบบี้บาวคุณมีอะไรจะแก้ตัวหรือเปล่าก่อนที่ผมจะโหวตคุณ
ำฮะ ทำไมต้องโหวตเราอ่ะ
แต่คุณเสือเพ่นน่ะ
ผมบอกแล้วว่า
ฮะ
ไม่จะบอกว่าคุณเสือเพ่นน่ะไม่น่าใช่แน่ๆเพราะว่าเราเห็นคุณน่ะอยู่ในห้องแอดมิน
ไม่ อะ เออเราเห็นอยู่กับคุณจันแล้วก็คุณทีทีอ่ะ
อืม ใช่
ผมเคยบอกแล้วว่ามันมีเซ็นเซอร์
แต่เราไม่เห็นกระตุยกับเบบี้บาว
เมื่อกี้ผม
เราเดินลงมาข้างล่างก่อนเขาอีกเราเดินลงมาข้างล่างเลยมาทำไอ้นี่ข้างล่าง
คุณโกหกเซ็นเซอร์ไม่ได้ผมเห็นว่ามีแค่สองคนคือคุณกับเขาที่ลงมาข้างล่าง
ก็ใช่ไงก็เราลงมาก่อนเขาอีกเราเลยตู้กดน้ำลงมาอีก
คุณพี่คุณมันฆาตกร
คุณกระตุ๋ยคุณมาถึงคุณก็จะเอาเลยเหรอ
ใช่ผมเป็นนักสืบ
เออ ใช่แล้วก็หายไป
เออ
มีใครเห็นกับกระตุยไหมหรือว่า
สองคนด้วย
ผมจะบอกว่าเมื่อกี้ผมอะเห็นว่าเป็นคุณบี้กับคุณสีชมพูอะไปห้องตรงนั้นผมก็เลยเดินไปเช็คดู แล้วผมก็เจอศพแต่ผมจะไม่กด
แล้ว
report ผมเดินไปเช็คก่อนว่ามีใครไปตรงนั้นอีกหรือเปล่า
นอนตุ๋ยนอนตุ๋ย
ก็ไม่มีก็มีแค่คุณสองคน
นอนตุ๋ยนอนตุ๋ยเขาชอบทำเสียงแบบนี้แหละ
แล้วมันช่วยยืนยันอะไรว่าเราเป็นคนฆ่าเขาว่าเราเดินลงมาก่อนเขาอีก
ก็คุณอยู่ในห้องกับเหยื่อสองคนถ้าไม่ใช่คุณแล้วจะเป็นใครสะดุดล้มเหรอ
<laughs> เออ
ยังไงดีทุกคน
อื
หกล้มไง คุณน่ะคุณ
จะอะไร
ใส่ร้ายเราแหละ
ม
หมดเวลาแล้ว
คุณกระตุ๋ย
ไงดี
เอาวะ
เรา วันนี้เราแยกจากกัน
เอาวะ
ไม่มีอะไรจะพูดเลยนะอย่างเงี้ย อ้าวลงไปแล้ว
เอ๊ะบ๊ายบายนะ
เอ้าไม่ใช่เหรอแต่ว่ามีสองคน
เอาวะเราจะโดนใส่เสื้อว่ะเอาวะ
มีสองคนอย่างนั้นเหรอเนี่ย
เอาวะ เอาวะโดนใส่อ้าไฟดับ ไม่นะโดนเสื้อแน่นอนโดนเสื้อโดนเสื้อจะโดนเสื้อไหมไม่ ไม่ ไม่อย่ามาใส่เสื้อให้หนูเฮ้ย สีแดงสีแดง เฮ้ยแต่เมื่อกี้ก็ไม่มีใครถามคุณสีแดงใช่ป่ะว่าเขาอยู่ไหนยังไงอะ ใช่ป่ะวะ ใช่ไหม พี่ก๊อฟเมื่อกี้ก็ไม่มี ใครคุณสีแดงไม่ได้พูดเลยอะเมื่อกี้ ไม่ เราจะตายกันหมด เราจะตายกันหมด ไม่นะ เฮ้ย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  sabotage sabotage ไม่ได้เด็ดขาดจะไม่ยอม12819จะอย่ามาใส่เสื้อฉัน <laughs> หนูไม่อยากโดนใส่เสื้อเลยพี่กอฟ มีใจลอยใส่สีผิด <laughs> น้องไม่อยากโดนใส่เสื้อน้องโดนแล้วน้องจะโดนแล้วน้องจะโดนแล้วพี่น้องจะโดนแล้วน้องโดนแน่ๆเลยไม่นะ เฮ้ย quest เราเสร็จแล้วป่าวะ โอ้ยยังเหลือห้อง reactor นี่หว่า หายไปไหนกันหมดวะ แดงเงียบใช่แดงเงียบมากแดงเงียบแดงเงียบแบบ เงียบเกิน เช็คขาวก่อนขาวไม่น่าเป็นเพราะว่า เมื่อกี้ ขาวอะอยู่กับน้องตลอดเลยพี่น้องแบบขาวอะไม่น่าเป็นสักพักขาวไม่น่า
ไม่นะ
คุณเสือเพนทำไมคุณทำกับเราแบบนี้
โอ้โห
เราอุตส่าห์แบบ
ทำไม
พูดว่า สีขาวไม่น่าเป็นสักพักโดนกระซวก
อะไรอ่ะคุณนี่ผมใส่ร้ายคุณทำไม
สีขาวไม่น่าเป็นสีขาวไม่น่าเป็น
เออสีขาว
ผมไม่ได้ใส่
สีขาว
ไม่น่าเป็นเลย
ร้ายคุณเลย
ไม่คุณทีทีเมื่อกี้อะเดินลงไปคาเฟ่อะเราคิดว่าจะ report อะไม่เห็นเหรอ
เออไม่เห็นอ่ะ
คือนอนศพเรานอนนอนนอนแบบ
นอนเอ็งมิง
ไม่มองไม่เห็นอ่ะ
คือเนี่ยมีความหวังเลยนะว่าแบบแกลงไปอะคือแบบเห็นกระดูกโผล่อยู่อะ
คุณมูมูเราเดินลงไปอ่ะเราแบบเฮ้ยเอาวะไปยืนมองแป๊บนึงแล้วก็แบบ report ดีไหมวะ report แล้วจะโดนเตะออกไหมเนี่ย <laughs> สุดท้ายก็ report
หลอนไปหมดละ
กลัวโดนปั่นนะ
เล่นเป็น impostor ไม่เก่งเลยว่ะ
พี่ก๊อฟ
ทิ้งคุณจ๊อบเฉยเลย <laughs> เฮ้ยแต่เล่นคน
คือแบบ
เออได้อยู
เดียวแล้วยังเล่น่ เล่นคนเดียวแล้วยังเล่นชนะอ่ะโอ้โหสุด
พี่ก๊อฟคือแบบว่า
โอ้
ต้องฆ่าคนที่แบบพูดมากก่อน
ย
น้องแบบ
ใช่เราต้องฆ่าคนที่ไอคนรู้มากก่อนไอรู้มาก
เออ
เอาว่ะคุณต่ายว่ะคุณตุ๋ย
เหมือน คนคุณตุ้ยกับคุณ
แน่นอน
ไอรู้มากอ่ะเรา
จับต้องโดนก่อน
ไม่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 สิไม่สิไม่ไม่สิ
ต้องจัดการก่อน
แล้วเมื่อกี้มาบอกผมใส่ร้ายก็เป็น impostor จะให้ผมทำยังไงอะ
ไอรู้มาก
พี่ก๊อฟน้องกำลังแบบ
ระวังตัวไว้
พี่ก๊อฟน้องแบบ
คุณนี่ฆ่าคนนะ
ว่ายังไงวะ
มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะ
คือแบบ น้องกำลังพูดอยู่เลยว่าแบบสีขาวไม่น่าเป็นเพราะว่าอยู่กับน้องตลอดเลยไม่น่าจะได้ค่าไม่น่าจะได้ค่าแต่แบบ
ขาดใครอีกคนน่ะ โอเค
แล้วก็พูดยังไม่ทันขาดคำว่า
ใครมี
น้องจะโดนกระซวกแล้วนะก็คือ
เมลอนคือเมลใช่ไหม
ไปเลยจ้า คือแบบไม่นะ
ไปแล้วนะ
สรุปโดนใส่เสื้อว่ะไอ้บ้าเอ๋ย
ฮัลโหล
ครับไปเนยครับไปเนยครับ
ไปเริ่มนะครับ
คุณเสือเพ่นเราจะโหวตคุณก่อน
ไม่ไปโหวตกระตุยก่อน
ผมก่อนเฉยเลย
เสือเพ่นโดนแน่เสือเพ่นโดนแน่
ตุยมาเล่นกันเถอะ
คุณนี่คุณอย่ามาทำอย่างนี้กับผมนะ
เติมน้ำมันอีกแล้วเหรอ quest เติมน้ำมันอีกแล้วเหรอ ไม่อยากจะโดนเสื้อเลยอย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งไปแล้ว
คุณนี่
มาที่มาที่มานี่มาด้วยกันมาด้วยกัน เฮ้ยวันนี้คุณตุ๋ยตามเราว่ะเราจะโดนคุณตุ๋ยกระซวกปะเนี่ย ไม่นะ คุณมูมูคุณมูมู คุณมูมู คุณมูมู คุณมูมูคุณมูมู โอเค เอาวะเฮ้ย1 2 3 4ว่ะเอาวะ เอาวะซื้อใจกันปะเนี่ยซื้อใจกันปะเนี่ยไม่นะคุณมูมูเราจะโดนเสื้อใน3 2 1ยังจะ คุณเข้าไปเลยคุณมูมูเราไม่เข้าไปหรอกนะ <laughs> เชิญคุณอยู่คนเดียวไปเลยในนั้นน่ะคุณมูมู เราไม่ไหวจะเคลียร์ มันเชื่อใจใครไม่ได้เลยเฮ้ยสีขาว เราจะโดนกับ ไปกันก่อนเลยครับ ไปกันก่อนเลยครับ ใช่น้องอุตส่าห์บอกสีขาวไม่น่าเป็นสักพักโดนกระซวกเฉยเลยอะ อย่ามายุ่ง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 คุณมูมูคุณมูมูไม่นะ เขาจะ มาละ
อ้าว
คุณเบบี้บาว
อะไรไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เราอยู่กับสีชมพูแล้วก็สีเหลืองเว้ยแต่ว่า
อืมใช่
ไม่ใช่แล้ว อยู่กับสีชมพูก็บ้าอะไรเมื่อกี้เราเห็นคุณอยู่ตรงทางไอ้นี่อบไอ้น้ำอ่ะ
ไอ้ ไม่เออแต่คือเราไม่ได้ออกจากตรงนั้นเลย
คุณ เออก็คุณออกมาได้ทำไมคุณไม่ออกมาคุณเดินตามเรามาด้วย
ไม่ก็เรา stick ไงไม่อยากโดนฆ่าไงถ้าโดนฆ่ามันก็ต้องเห็นไง ถ้าเราเป็น impostor เราไม่อยู่ที่คนเยอะๆหรอก เราคุณสีเขียวกับคุณสีแดงอยู่ตรงไหนกันบ้างครับ
เมื่อ
เมื่อกี้มันเห็นคุณสีเขียวหลุดหรือเปล่า
เมื่อกี้เหมือนเมลอน เมลหลุดเหรอ
เออเออ เมลคุณเมลน่าจะ
ใช่
เมล
หลุดไปแล้ว
เมลเหมือนหลุดไปแล้ว
ใช่
แล้วคุณสีแดงอยู่ตรงไหนอ่ะ
เราว่าคุณสีแดงเป็น
เราอยู่กับเราอยู่กับคนสีเขียวอะค่ะ
เราว่าสีแดงเป็นเชื่อเราไหม
เชื่อก็ได้
อ้าว
เชื่อง่าย
อ้าวเดี๋ยวปกติคุณจะต้องเถียงมากกว่านี้สิคุณเสือเพ่น
ไม่
เอ้า
หืม
เออ
ยังไง
เอ้า
อ้าวก็เรางงไงว่าทำไมอยู่มาคิดว่าเราเป็น
เชื่อไม่ได้เลย
คือที่
มันแปลกนะจัดมันแปลก
คือเราขออธิบายก่อนนะที่คิดว่าคุณสีแดงเป็นอะเพราะว่าเราอะเห็นคุณมูมูขึ้นไปข้างบนก่อนแล้ว
เราเห็นเหมือนกันเพราะเราก็ผ่าน
แล้วก็เห็นคุณเบบี้บาร์กับคุณเสือเพ่นเนี่ยเข้าไปในห้องอบไอน้ำแต่เราไม่เข้าไปเรากลัวโดนล่อไปกระซวกแต่ว่าพอเข้าไปอ่ะคุณเบบี้บาร์ไปไหนเราก็ไม่รู้เห็นแต่คุณเสือเพ่น แล้วเราก็เดินขึ้นไปข้างบนเราก็ยังเห็นคุณมูมูอยู่แต่เราไม่เห็นคุณสีแดงไง เราเลยสงสัยว่าคุณสีแดงเป็น
แต่เมื่อกี้เราไปอยู่กับคนสีเขียวมา
ประเด็นคือ
แต่คุณสีเขียวเขาหลุดแล้วไง
ประเด็นคือ จ๊อบเล่นเกมกับเราหรือเปล่าคือที่เราบอกว่าเราจะจัดการไอ้คนรู้มากก่อนอะ
เฮ้ยคุณเบบี้บาว คุณเบบี้บาวแน่เลยอย่างเงี้ย
แล้วแบบ คุณก็จะจัดการ ไปไม่ใช่
ทุกคนเรา
เออ
เอ๊
เอ้
อะไร
ย
ะ
อีกคนนึงก็จบแล้วแหละ
เอาวะ
ไม่อีกคนหนึ่งก็คุณเบบี้บาวอะอย่างเงี้ย
เอาวะ
พอเงียบกัน
เอาวะเอาวะ จะโดนกระซวกไหมทุกคน คือเราแบบว่าไม่อยากแยกออกมาคนเดียวเลยอ่ะ ทำไมไม่กด คุณโมโม่ คุณโมโม่ มันยังไงมันยังไงเออได้แล้วว่ะเอาว่ะคุณโมโม่ไม่เป็นว่ะคุณโมโม่เรา stick together ว่ะคุณโมโม่ เราอยู่กับคุณโมโม่ไว้เมื่อกี้ แน่นอนแน่นอนคุณโมโม่ไม่เป็น คุณโมโม่ไม่เป็นคุณโมโม่ไม่เป็นแน่นอน เรา stick together ว่ะเอาว่ะ เนี่ยคุณเบบี้บาร์กับคุณเสือเพ่น คุณมูมูแยกคุณมูมูแยก คุณมูมูแยก คุณมูมูอยู่คนเดียวตอนเนี้ย แล้วคุณเบบี้แบบ โอ้ไม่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  เราจะโดนกระซวกแล้วทุกคนไม่นะ ไม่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 อย่านะโอ้โหโอ้โหโอ้โหมายืนซ้อนกันอย่างนี้ไม่นะไม่ เฮ้ยเฮ้ยอยู่ครบว่ะอยู่ครบว่ะ เอาวะ คุณเบบี้บาวไม่อยู่อ้าย เอาวะเราอยู่กับคุณมูมูได้ทุกคนเราอยู่กับคุณมูมูได้ ทุกคนไปเร็วไปเร็วไป stick together ว่ะ เชี่ย เอาวะเราอยู่กับคุณมูมูได้วะ
เมื่อกี้จัดอยู่กับใครอะ
คุณจัดอยู่กับสีชมพูเราเห็นแล้วก็ไฟดับ
คุณมูมูอยู่กับใคร แล้วคุณมูมูอะ
เอาวะเราอยู่กับคุณมูมูได้วะ
คุณมูมูเป็นคน report
เราอยู่กับคุณมูมูได้วะเป็นยังไงล่ะ
ก็ใช่ไงเขาอยู่กับใครอะอยู่กับจัดเหรอ
อยู่กับจัด ไม่เหลือ
จะกรีด
คือ คุณมูมู report ตรงไหนอะพอรู้ไหม
คืออยู่ห้องเปิดไฟเนี่ยจะเดินไปเปิดไฟเว้ยแล้วก็เห็นศพอยู่ คือคุณสีเหลืองเนี่ยเขาเดินไปก่อนเนี่ย แล้วก็เดินไปก็เห็นเป็นศพแล้วก็เลยกด report
พี่กอฟ
คุณมูมูคิดว่าใครครับ
ไม่อย่าเชื่อมูมู
คิดว่าใครอะไร เราอยู่ห้องอบไอน้ำซ้าย
อย่าเชื่อมูมู
คุณน่ะชุลมุนกันอยู่ตรงนั้นนะคุณสองคนนะใคร
แต่เมื่อกี้เรา ไม่สีขาวเดินตามหลังเขามาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เราเดินไปห้องไฟ
อย่าเชื่อมูมู อย่าเชื่อมูมูทุกคนอย่าเชื่อมูมู เราเห็นมูมูแบบว่า
เราใช้หัวใจว่ะ
เราเห็นคุณมูมูแบบเอ้ยเราเห็นคุณมูมูแบบ
คุณมูมูจะโหวต จะได้โหวตด้วย
ใส่รหัสทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยอย่าเชื่อมูมูทุกคน
แหมเล่นผักเล่นพวก
อย่าเชื่อมูมู
แหม
อย่าเชื่ออย่า
เขายังเลยเนี่ยคุณถามแบบนี้คือจะหาพวกโอหรือเปล่าหรือไง
ไม่ไม่นะ พี่โก
ไม่ถ้าโหวต
น้องอยู่
คุณมูมูคิด
สีขาวจะได้โหวตสี
แค่ได้
ว่าใครอะคุณมูมูคิดว่าใครบริสุทธิ์หมดเลย
ขาวไง
จะร้อง
เราอยู่ซ้ายห้องอบไอน้ำ
จะร้องไห้แล้ว
แต่คือเราเห็นสีขาว
แล้ว
อยู่
แต่เราไม่เห็นคุณ
อยู่กับโอ้ไม่
what
อืม
คุณจะเสียใจคุณมูมูคุณจะเสียใจ <laughs> ขอโทษนะ
คุณมูมู
ขอโทษนะจัดที่เราพดุงความยุติธรรมให้เธอไม่ได้เอ้า ชิบหาย
คุณมูมูได้ไงว่าแล้ว
เราแบบเรากำลังพูดเลยว่าเอาว่ะเอาว่ะอยู่กับคุณมูมูได้ว่ะเออว่ะไปแล้วปุ๊บ
คิวหน้าเลเวลหนึ่ง
สักพักก็โดน
เดี๋ยว
ยิงเลยอะ
ว่าแล้วคุณมูมู
เราตีกันเองทำไมอะจ๊อบ
ขอโทษครับ
เอาว่ะ
ก็
เดี๋ยว
คุณเบบี้บาวน่าสงสัยอ่ะ
ตายไวก็เป็นอย่างนี้นะ
สงสัยก็ว่าแล้ว
ทำไมไม่เรียกทำไมเนี่ย
คือตอนแรกก็เห็นนะเอ้ยก็อยู่ด้วยกันสามคนแล้วเออคุณมูมูก็อยู่กับคุณจัด แล้วก็งงเอ้ย
ใช่ไงแล้วทำไมคุณถึงไปโหวตคุณเบบี้บาวคุณเสือเพน
จะใช่ใช่เหรอเออ
เมื่อกี้คุณบี้กับคุณจ๊อบทะเลาะกันเองคุณมูมูยิ้มแล้วอะ
เออแล้วตีกันเองทำไมวะ โอ้โห
ใช่ยิ้มมุมปากแล้วอะตอนนั้นอะ
โอ้โห
เกมนี้มีฆาตกรสามคน